ครับ ก็พบกันอีกเช่นเคยนะครับ ในรายการอาจารย์อ๊อดสอนนะครับ ตัดผม KTO by Academy ครับ เรามาเรียนรู้นะครับ หรือมาดูเทคนิคนะครับ มาดูงานคัด หรืองานตัดในกึ่งของบ๊อบฟรีสไตล์ ความหมายของอ๊อดก็คือด้านหลังนะครับ เราคัดเราตัดในกึ่งของบ๊อบนะครับ หรือเป็นแนวกึ่งของเส้นตรง อันนี้นะครับ จึงเป็นลักษณะของงานคัดหรือตัดในรูปแบบของบ๊อบ ส่วนด้านหน้านะครับ เราใช้กรรไกรเลาะหรือเก็บลักษณะของการซอยเปิดหู หรือกึ่งลักษณะทวิกกี้นะครับ จึงเป็นที่มาที่ไปนะครับ ในงานคัดนะครับ หรืองานตัดในกึ่งของบ๊อบ หรือเป็นบ๊อบฟรีสไตล์นะครับ ครับ พอยต์ลายแนวนะครับ ที่อ๊อดคัดหรือการตัดในโซนของซีกด้านจร วางกรอบลายชายแนวในการโค้งมนในกึ่งลักษณะของใบหู เสร็จแล้วเรามาดึงในโซนของซีกด้านหน้าให้อยู่ระดับคิ้วนะครับ วางกรอบหรือเชื่อมต่อในลักษณะของจร ปลายลายชายแนวที่เราคัดเราปัดนะครับ หรือเราพลิกมือหรือเราสะบัดคัด เพื่อปัดลายชายแนวให้เขาปัดเสยไปในโซนของซีกด้านหลัง กรอบลายชายแนวในโซนของซีกด้านบนที่เราดึงนะครับ หรือการยกหรือการไล่หรือเก็บลักษณะของการปะไล่ปลาย อันนี้ก็คือเทคนิคหรือการทำงานในรูปแบบของงานคัด หรืองานตัดในกึ่งของบ๊อบนะครับ หรือเป็นบ๊อบฟรีสไตล์ เสร็จแล้วอ๊อดมาขยับในโซนของซีกด้านซ้าย ปลายลายชายแนวที่เราวางกรอบในกึ่งลักษณะของผมม้า ขอบลายชายแนวในโซนของซีกด้านหน้า ตลอดจนถึงขอบลายชายแนวในโซนของด้านหลัง การโค้งมนนะครับ หรืองานเชื่อมต่อในโซนของโหนกหลัง ปลายลายชายแนวที่เราคัดเราตัดในกึ่งลักษณะของบ๊อบ หรือไล่ลักษณะของความตรง อันนี้ก็คือเป็นเทคนิคหรือการทำงานในรูปแบบของงานคัดหรืองานตัดในกึ่งของบ๊อบ หรือเป็นบ๊อบนะครับ ฟรีสไตล์นะครับ เสร็จแล้วอ๊อดขยับมาในโซนปีกของซีกด้านซ้าย guideline เกณฑ์นะครับ เรานำพาเราเอาตัว pattern หรือรูปแบบในส่วนของซีกด้านขวานะครับ มาโค้งมนหรือตัดลักษณะของงานไล่หรือเก็บลักษณะของจร ปลายลายชายแนวในส่วนของซีกด้านหน้าที่เราคัด เราตัดไว้ในกึ่งของผมม้านะครับ เราปัดหรือเสยมาในส่วนของซีกด้านหลัง กรอบลายชายแนวที่เราพลิกมือหรือเราสะบัดคัด เพื่อปัดลายชายแนวเข้าออกมาได้พลิ้วไหวนะครับ เทคนิคหรือการทำงานในรูปแบบของบ๊อบนะครับ หรือบ๊อบปัดหรือบ๊อบฟรีสไตล์เนี่ย เพื่อนน้องนะครับ หรือชาว FC ทุกท่าน ท่านก็สามารถแอดมินหรือแท็กนะครับ เข้ามาศึกษาเรียนรู้ได้ฟรีนะครับ ไม่มีค่าใช้จ่าย 4 ช่องทางนะครับ TikTok YouTube Facebook Live และช่องเรียว 4 ช่องทางนี้นะครับ ศึกษาหรือพัฒนานะครับ หรือเอาหลักการในรูปแบบต่างๆ ได้นะครับ อาจจะเป็นผมหญิง ผมชาย งานเกล้าผม งานแต่งหน้า ตลอดจนถึงงานเรียนรู้ในแขนงสายวิชาชีพนะครับ ทุกรูปแบบงานเสริมสวยตรงนี้ท่านก็สามารถแอดมินหรือแท็กเข้ามาได้ 4 ช่องทาง ส่วนเข้ามาแล้วเป็นกำลังใจอ๊อดด้วยนะครับ ช่วยกันกดไลค์นะครับ กดแชร์ กด Subscribe กดกระดิ่งนะครับ กดติดตาม กดการแจ้งเตือน กดรูปหัวใจ เราขอขอบคุณทุกๆคอมเมนต์ที่น่ารักนะครับ เป็นพลังใจอย่างหนึ่งที่ทำให้อ๊อดและทีมงานนะครับ เดินหน้าหรือก้าวต่อไป จากงานคัดงานตัดอ๊อดมาโค้งมนในลักษณะของหลังหู หรือลักษณะของคลอเกลียในส่วนของซีกด้านหลัง ขอบปลายชายแนวที่เราคัดเราปัดหรือการไล่หรือเก็บลักษณะของกรอบของทรง ปลายลายชายแนวในโซนของซีกด้านบนเราปัดหรือเสยไปในโซนของซีกด้านหน้า หรือลักษณะของด้านหลัง ขอบปลายชายแนวอาจจะเป็นปีกซ้าย ปีกขวานะครับ ขอบปลายชายแนวในส่วนของซีกเดียวกัน เสร็จแล้วด้านหลังนะครับ หรือโหนกผมที่เราไล่หรือการโค้งมนในกึ่งลักษณะของผมบ๊อบ อันนี้ก็คือแนวทางส่วนการเก็บลักษณะของชายผมปลายลายชายแนวที่เราคัดเราตัดในกึ่งของบ๊อบ อันนี้จึงเป็นที่มาที่ไปในลักษณะของงานคัด หรืองานตัดนะครับ ในกึ่งของบ๊อบนะครับ หรือเป็นบ๊อบฟรีสไตล์ เสร็จแล้วนะครับ เรามาดูเทคนิคของงาน blow blow ในที่นี้ความหมายก็คืองาน blow dry หรือเป่าเซตหรือลักษณะของทรง อันนี้ก็คือการทำงานหรือการวางรูปแบบครับ วันนี้ผมอ๊อด สมจิตนะครับ ดิษภักดี หรือ KTO by Academy เอาเทคนิคนะครับ เอาการทำงาน เอารูปแบบของงานคัด หรืองานตัดในกึ่งของบ๊อบนะครับ หรือเป็นบ๊อบฟรีสไตล์ มาเผยแพร่มาแชร์นะครับ TikTok เพียงท่านแอดนะครับ A กลมครับ SOMJIT นะครับ อ๊อด สมจิตนะครับ หรืออ๊อด TikTok ส่วนทาง Facebook Live Everyday แต่ละวันนะครับ อ๊อดเอางาน เอาข่าวสาร เอารูป